สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะแพรก็สรุปรวบยอดเทคนิค Excel ทั้งหมด 10 เทคนิคนะคะ มาให้คนที่เพิ่งเริ่มใช้งาน Excel ใหม่ๆ มาลองใช้วิธีพวกนี้กันวิธีที่แพรวนำเสนอในคลิปนี้นะคะ เป็นวิธีที่ง่าย แต่ว่าสามารถเอาไปประยุกต์ใช้กับงานเราได้ทันทีรับรองว่าจะทำให้งานเสร็จเร็วมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนเลยค่ะ มาดูเทคนิคแรกกันนะคะ เทคนิคแรกเนี่ยแพรจะสอนการกำจัดข้อมูลที่ซ้ำในตารางของเรานะคะ แล้วถ้าเกิดเราไม่รู้วิธีนี้เนี่ย เราก็ต้องมานั่งเล็งใช่ไหมว่า เฮ้ย ตัวไหนเนี่ยมันซ้ำ เราก็จะได้ delete ออกนะคะ อย่างตัวนี้ถ้าเกิดแพรนั่งทำเองเนี่ย แพรก็จะอาจจะ mark เอาไว้ก่อนว่า เฮ้ย ตัวนี้ซ้ำนะ แล้วก็ไล่มาดูทีละ item ทีละ item อ่ะ อันนี้ซ้ำอีก แล้วก็ mark ไว้ก่อน บางทีก็อาจจะแบบผิดผิดถูกถูกนะคะ ไม่รู้ว่าไปโดนตัวที่ไม่ได้ซ้ำหรือเปล่า เราสามารถเรียกใช้เครื่องมือบน Excel มาลบตัวที่มันซ้ำให้เราอัตโนมัติได้นะคะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็คลุมข้อมูลก่อนนะคะ จุดที่เราต้องการที่จะลบข้อมูลซ้ำทิ้ง แล้วก็มาที่ Data นะคะ แถบเมนู Data แล้วก็มาที่ตรงนี้ remove duplicate นะคะ Excel บางเวอร์ชันเนี่ย มันจะขึ้นเป็นคำว่า remove duplicate เลย บางเวอร์ชันก็ขึ้นเป็นไอคอนแบบนี้นะคะ ก็เหมือนกัน ก็คลิกเลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้มันก็จะมีคอลัมน์เดียวที่เรากำลังจะลบทิ้งนะคะ ก็คือตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็กดโอเค เขาก็จะลบไปทั้งหมดเนี่ย 6 item นะคะ แล้วก็เหลือแค่ 5 ตัวที่ไม่ซ้ำกัน ก็คือตรงนี้ เราก็จะได้ชุดข้อมูลที่มันไม่ซ้ำกันในตาราง เทคนิคถัดมานะคะ ก็จะเป็นเทคนิคที่ทุกคนที่ใช้งาน Excel ต้องรู้เลยนะ ก็คือการใส่เลขลำดับบน Excel ให้กับข้อมูลของเรานะคะ ถ้าเกิดไม่รู้เนี่ย เราจะทำยังไงคะ เราก็ต้องนั่งพิมพ์ทีละตัวทีละตัวแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งมันเสียเวลามาก เพราะว่าข้อมูลบน Excel เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ 10 item แน่ๆ วิธีการที่จะกรอกเลขพวกนี้แบบง่ายๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องนั่งพิมพ์ทีละตัวเนี่ย เราก็จะใช้เมาส์กับคีย์บอร์ดมาเป็นตัวช่วยนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยนะเดี๋ยวแพรลบตัวนี้ไปก่อนนะคะนะให้พิมพ์ 1 ลงไปตรงนี้นะคะ เป็นลำดับแรกนะ เรากดปุ่ม Ctrl เอาไว้นะคะ พร้อมๆกับลากเมาส์เนี่ยลงมา ตอนที่เราลากเมาส์ลงมาเนี่ย มันจะมีเครื่องหมายบวกเล็กๆโผล่ขึ้นมานะคะ ลองลากลงมา น่าจะมีเลขลำดับตามเรามาเรื่อยๆนะคะ เนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยนะ ให้ลากมาจนถึงลำดับที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ปล่อยเมาส์ปล่อยคีย์บอร์ดนะคะ ก็จะได้เลขลำดับแล้ว ถ้าเกิดอยากได้ลำดับที่ยาวกว่านี้ก็ทำเหมือนเดิมกด Ctrl พร้อมกับลากเมาส์ลงมานะคะ เนี่ย ลำดับมันก็จะมาเรื่อยๆนะคะ อยากได้เท่าไหร่ก็ลากลงไปได้เลย แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าไม่กดปุ่ม Ctrl เนี่ย ให้เราใส่เลขลำดับเป็นตัวอย่างให้เขาดูสัก 2 บรรทัดนะคะ แล้วก็คลุมข้อมูลอย่างเงี้ย แล้วตรงเนี้ยแทนที่กด Ctrl ไม่ต้องละ เราคลุมตรงนี้ละ แล้วเราก็ลากตรงนี้มาได้เลย ก็จะได้เลขลำดับเหมือนกันนะคะแล้วถ้าเกิดอยากที่จะรันลำดับไปด้านขวาก็ทำได้นะ ทำได้ทั้ง2วิธีเลยพอทำวิธีที่2นี่ แล้วก็คลุมนะคะ แล้วก็ลากไปด้านขวา ก็สามารถลากเลขลำดับได้เหมือนกัน เทคนิคถัดมานะคะ ก็จะเป็นการพิมพ์ข้อความแล้วให้มันขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ คนที่เริ่มใช้งาน Excel ใหม่ๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่รู้เพราะว่าเวลาที่ขึ้นบรรทัดใหม่ใน Microsoft Word หรือว่าในโปรแกรมอื่นๆ เวลาพิมพ์เสร็จใช่ไหมคะ แล้วกด Enter เนี่ย มันก็ต้องขึ้นบรรทัดใหม่ให้สิ แต่นี้เนี่ยแทนที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ในช่องเดียวกันนะคะ กลายเป็นมาขึ้นเป็นเซลล์ใหม่ ซึ่งเราไม่ต้องการนะคะ วิธีการขึ้นบรรทัดใหม่ แต่ว่ายังอยู่ในช่องเดียวเนี่ย สามารถทำได้โดยกดปุ่มบนคีย์บอร์ดตามแพรวนะคะ เราเลือกก่อนนะ จะให้มันขึ้นบรรทัดใหม่ตรงไหน เราไปตรงนั้น สมมติแพรวให้บ้านเลขที่บรรทัดหนึ่ง อยากขึ้นบรรทัดใหม่ตรงนี้แหละ ให้กด Alternate Enter นะคะ กดคู่กันตรงนี้ อยากตัดคำที่ตรงไหนก็ Alternate Enter ที่ตรงนั้นเลยเนี่ย สังเกตไหมยังอยู่ในช่องเดียวกัน ไม่ใช่ Enter อย่างเดียว ถ้า Enter อย่างเดียวจะกลายเป็นเซลล์ใหม่นะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ เห็นไหมคะ ก็สามารถขึ้นบรรทัดใหม่ได้โดยที่อยู่ในช่องเดียวกันได้แล้ว มาดูเทคนิคต่อมากันเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องจัดการข้อมูลยาวๆนะคะ เวลาเลื่อนข้อมูลลงมาอย่างเงี้ย สังเกตไหม หัวตารางหายนะคะ ทำให้เราเกิดปัญหาว่า เฮ้ย ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันคือข้อมูลของเดือนอะไรนะคะ สมมุติเราจัดการข้อมูลรายปีอยู่ พอเลื่อนลงมาปุ๊บ เอาหัวตารางหายก็ต้องเลื่อนขึ้นไปอีก เรามีวิธี fix นะคะ สามารถ fix ได้ทั้งแนวนี้แล้วก็แนวนี้เลยนะคะ ตัวเมนูที่เราจะใช้นะคะ จะอยู่ที่แถบเมนู View นะคะ ตรงนี้จะเรียกว่า Freeze Pane แต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะ Freeze เนี่ย เราต้องเลือกระนาบในการ Freeze ก่อนนะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะ Fix ระนาบนี้กับระนาบนี้เอาไว้ให้เวลาเลื่อนลงล่างตรงระนาบนี้ยังอยู่ แล้วก็ถ้าเกิดเลื่อนไปด้านขวาระนาบนี้ยังอยู่นะคะ ตรงนี้มันเป็นจุดตัดนะคะ เพราะฉะนั้นเราเลือกตรงจุดนี้ แล้วเราไปเลือก Freeze แล้วก็เลือก Freeze Pane นะคะ ตรงนี้กดเลย เนี่ย แล้วลองทดลองเลือกดูนะคะ เห็นไหม ตรงเนี้ย มันก็จะ freeze อยู่กับที่ แล้วถ้าเกิดเราเลื่อนไปด้านขวา หลักนี้ก็ยังอยู่กับที่นะคะ นี่ก็จะช่วยให้เราเนี่ยยังคงเห็นหัวตารางอยู่อย่างครบถ้วนนะคะ แล้วถ้าเกิดไม่ต้องการก็กด unfreeze ได้นะคะ ก็มาที่เมนู View เหมือนเดิม แล้วก็กด unfreeze ตรงนี้ก็จะกลับมาสู่ข้อมูลแบบปกติเดิมๆของเราเลย เผื่อบางทีอยากที่จะ unfreeze แล้วก็ไป freeze ที่ระนาบอื่นก็สามารถทำได้นะคะ เทคนิคถัดมานะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนการปริ้นนะคะ อันนี้เป็นข้อมูล Excel ของเรานะคะ ก็ยาวๆแบบนี้แหละ แล้วก่อนปริ้นเนี่ยเราก็จะกด Print Preview ใช่ไหมกดตรงนี้ก็ได้ หรือว่ากดเป็น Ctrl P ก็ได้เป็นปุ่มลัดนะคะ เราก็จะมาสู่หน้านี้เราก็จะเห็นแล้วว่าก่อนปริ้นเนี่ยหน้าตาเป็นไงก็เลื่อนดูใช่ไหม เราก็จะสังเกตว่าเฮ้ยหัวตารางมันหายนะคะ เวลาปริ้นเพราะอะไร เพราะว่าข้อมูลของเราเนี่ยหัวตารางเนี่ยมันมีอยู่อันเดียว แล้วเวลาเราเลื่อนลงมาเนี่ย ตอนปริ้นเนี่ยอย่างแพรวสมัยก่อนเนี่ยไม่รู้ว่ามันสามารถตั้งค่าได้ แพรวก็จะเอาหัวตารางมาแปะตรงช่วงรอยต่อตรงนี้นะคะ เพื่อให้เวลาปริ้นยังมีหัวตารางอยู่ แต่ว่ามันมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นนะคะ ก็คือเราสั่งให้เขาเนี่ยทุกๆหน้าเนี่ยเดี๋ยวกดตรงนี้ดูก่อนนะคะ ให้ทุกๆหน้าเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแผ่นใหม่ขึ้นหน้าใหม่เนี่ยหัวตารางก็ยังต้องมีอยู่ทุกหน้าตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ โดยมาที่ Page Setup ตรงนี้ Page Setup ตรงนี้สามารถเข้าได้หลายที่นะคะ จะมาเข้าที่หน้านี้ก่อน Print ก็ได้ หรือว่ามาที่ Page Layout ตรงนี้ แล้วก็เลือก Page Setup ตรงนี้ก็ทำได้ขึ้นเมนูเดียวกันเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราอยู่ตรงหน้าไหน เราก็เข้าจุดที่เข้าง่ายที่สุด เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยก็ให้มาเลือกที่แถบเมนูชีตตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมีคำว่า row to repeat at top นะคะ เพราะตรง top ตรงนี้มันสามารถ repeat ได้ จริงๆตรงที่เป็นคอลัมน์ก็สามารถ repeat ได้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เวลาที่เราปริ้นเนี่ยหัวตารางมันจะหายใช่ไหม เราก็จะมาปรับตั้งค่าที่ตรงนี้ เราก็เลือกได้ว่าแถวไหนที่เราอยากให้ repeat เราก็คลิกให้มันกระพริบกระพริบตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกตรงเนี้ยพอขึ้นเส้นปะเนี่ยก็หมายถึงการเลือกละ ตรงนี้ก็โชว์แถวที่2ก็ถูกต้องนะคะ ตามที่เราเลือกไว้กดโอเคนะคะ แล้วก็ไปดู Print Preview ซิ เลื่อนดูนะคะ เห็นไหมหัวตารางขึ้นโผล่ทุกหน้าเลยทีนี้เราก็ไม่ต้องก๊อปหัวตารางไปแปะให้ยุ่งยากเหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ เทคนิคถัดมานะคะแพรก็จะสอนการใช้งานตัวเมนู Quick Access Toolbar ตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เผื่อว่าใครเนี่ยยังไม่เคยเรียกใช้งานเลยตรงนี้เขาเรียกว่าปุ่มลัด Quick Access ที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงเมนูต่างๆได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเกิดเราจะเซฟใช่ไหมเซฟก็คือบันทึกใช่ไหมเราต้องมาไฟล์ แล้วก็มากดเซฟที่ตรงนี้ เราก็มีปุ่มไอคอนน่ารักน่ารักเล็กๆตรงนี้ให้กดได้ทันทีนะคะ อย่างแพรเนี่ยก็จะเอาตัว Print Preview มาไว้ตรงนี้ เพราะว่าแทนที่จะกดปุ่มลัด Ctrl P หรือว่ามากด Print Preview ตรงจุดนี้เนี่ยมันก็เข้าลึกเกินไป ก็มีปุ่มเล็กๆตรงนี้ให้เราได้กดใช้งานนะคะ มันก็จะทำให้เนี่ยพอกดปุ๊บเราเข้าใช้งานเมนูนั้นได้อย่างรวดเร็วเลย ตัวพวกนี้สามารถปรับตั้งค่าได้ง่ายๆเลยนะคะ โดยที่กดตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมีติ๊กถูก save เอาไว้ใช่ไหมเผื่อบางคนทำหาย ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันเข้ามาดึงที่ตัวนี้ได้นะคะ อย่างตัวนี้แพรมีการใส่เป็น Print Preview ตรงนี้เอาไว้นะคะ แล้วก็มันก็เลยมาโชว์ขึ้นไอคอนตรงนี้ แต่ถ้าเกิดของใครไม่มีอาจจะตรงนี้อาจจะไม่ได้ติ๊กถูกเนี่ย พอไม่ได้ติ๊กถูกปุ๊บตรงนี้ก็ไม่ปรากฏขึ้นนะคะ ถ้าติ๊กก็จะมีเทคนิคถัดมานะคะแพรก็จะสอนการใช้งานฟังก์ชัน if มาช่วยงานเราในกรณีที่เราต้องมีการตัดสินใจหรือมีการตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็นคะแนนสอบ แล้วเราต้องมาเช็คว่าเฮ้ยคะแนนสอบตัวเนี้ยตกหรือผ่านนะคะอันนี้แบบตัวอย่างง่ายๆนะ โดยที่เงื่อนไขของเราเนี่ย 65 ก็คือผ่าน ถ้าเราไม่รู้จักการใช้ฟังก์ชัน if นะคะ เราก็ต้องมานั่ง mark ทีละตัวใช่ไหมอ๋อ อันนี้ตก อันนี้ผ่าน แล้วก็ค่อยๆใส่ทีละตัวเนาะ อันนี้ตก ตก <laughs> บางทีเนี่ยค่าข้อมูลเยอะๆ เราอาจจะมีความผิดพลาดได้นะคะ ในที่นี้เนี่ยเรามีฟังก์ชัน if มาช่วยให้เราทำงานแบบที่ต้องประเมินเงื่อนไขได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยวิธีการใช้งานไม่ยากเลย ใส่เท่ากับก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์ if ลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ใส่เป็น logical test logical test ก็เหมือนกับตรวจสอบเงื่อนไขนั่นแหละ เช็คว่าตัวนี้อ่ะมาจิ้มเลยที่ตัวที่เราต้องการตรวจสอบเงื่อนไขว่ามากกว่า 65 หรือเปล่า นี่เป็น logical test เราใส่ตามนี้เลยนะคะ logical test ใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็ลูกน้ำนะคะ ถ้าเกิดจริงล่ะให้ทำอะไร value if true นะคะ ก็คือผ่านนั่นเอง ให้ใส่คำว่าผ่านลงไป ผ่านเนี่ยเป็นข้อความนะคะ เราจำเป็นที่ต้องใส่เครื่องหมายฟันหนูครอบเอาไว้ เพื่อให้โปรแกรมมันทำงานได้ปกตินะคะ ฟันหนูปิดแบบนี้นะคะ แล้วก็ลูกน้ำคั่นตามนี้ ถ้าเกิด false ล่ะ false ก็คือเงื่อนไขผิดนะคะ ให้ใส่อะไร เนี่ยมันก็เหมือนแบบเช็คแล้ว ถ้าถูกใส่อันนี้ ถ้าไม่ถูกใส่อันนี้ ถ้าไม่ถูกก็ใส่คำว่าตกลงไปนะคะ ก็คือไม่เข้าเงื่อนไขอันแรกนั่นเองนะ ที่เราวางเอาไว้ กด enter นี่ แล้วก็ลากสูตรลงมาตามปกตินะคะ เขาก็จะมีการเช็คเงื่อนไข แล้วก็ประเมินให้เราอัตโนมัติเลยในกรณีที่ข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างเช่นตัวนี้กลายเป็น 12 ตัว สูตรเนี่ยมันก็ปรับให้เราอัตโนมัตินะคะ เทคนิคถัดมานะคะก็จะเป็นการใช้ condition formatting นะคะ อันนี้บางคนที่เพิ่งเคยใช้งาน Excel อาจจะไม่คุ้นชื่อนะคะ แต่ว่าให้นึกถึงว่าถ้าเกิดอยากไฮไลท์ข้อมูลที่สำคัญนะที่เราต้องการเนี่ยแบบรวดเร็ว ให้นึกถึงตัวนี้เลยนะคะ condition formatting อยู่ที่แถบเมนู Home นะคะ เนี่ยชื่อยาวๆตรงนี้เลย สมมุติว่าถ้าเกิดเราต้องการไฮไลท์คำว่าตกหรือคำว่าผ่านนะคะ ก็สามารถทำได้นะ สมมติแพรจะให้ไฮไลท์คำว่าตก คือเป็นตัวที่เราสนใจนะคะ ก็คลุมข้อมูลก่อนจุดที่เราต้องการไฮไลท์ แล้วก็มาที่ conditional formatting ตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือก new rule ตรงนี้เลย แล้วก็เลือกเป็นคำสั่งที่ 2 นะคะ เนี่ยตรงนี้เราจะสามารถเลือกได้ อยากที่จะเช็คเป็น specific text ก็คือเป็นข้อความที่เจาะจงนะคะ เราจะเลือกตัวนี้ถ้าเป็นข้อความ ถ้ามีคำว่าตกเนี่ยพิมพ์คำว่าตกไปเลย เราจะไฮไลท์ตัวนี้ แล้วก็เลือก format นะคะ แล้วก็เลือกถ้าไฮไลท์ก็จะเป็น fill นะคะ fill color เอาเป็นสีเหลืองก็เลือกสีเหลืองกดโอเคเนี่ยเขาจะโชว์แล้วว่าตัวที่มันตรงเงื่อนไขตรงเนี้ยไฮไลท์สีเหลืองก็กดโอเค นี่คำว่าตกก็ไฮไลท์อัตโนมัติ ถ้าในอนาคต ตรงนี้มันมีคำว่าตกโผล่ขึ้นมา เราก็ไม่ต้องไฮไลท์เพิ่ม เพราะว่ามันมีการตั้งเป็น conditional formatting มันก็คือทำแบบอัตโนมัติเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยพอเปลี่ยนคำว่าผ่านมันก็โผล่ขึ้นมานะคะ อย่างตัวนี้เราก็สามารถที่จะสั่งไฮไลท์ตัวที่เป็นช่องว่างได้เหมือนกันนะคะ วิธีการก็เหมือนกันเลยคลุมข้อมูลก่อน แล้วก็มาที่ conditional formatting เลือก new rule นะคะ ตัวที่2เนี่ยแทนที่เราจะเลือกเป็น specific text ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้มันมีอย่างอื่นให้เราเลือกเลย แพรก็จะเลือก blank นะคะ เลือกตัวนี้ แล้วก็ตั้ง format มันอยู่ที่ fill อยู่แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ได้ กดโอเค โอเค ช่องที่ไม่มีข้อมูลนะคะ หรือ blank เนี่ย ก็จะโดนไฮไลท์สีที่เราเลือกเลย เทคนิคถัดมานะคะแพรก็จะสอนการ fix cell เพื่อที่จะทำให้เวลาลากสูตรเนี่ย สูตรมันไม่เคลื่อนนะคะ คนที่ใช้งาน Excel ใหม่ๆเนี่ย บางทีจะเจอปัญหาแบบนี้นะคะ สมมุติว่ายอดขายเนี่ย มันเกิดจากการคูณราคาขายกับยอดจำนวนแบบนี้นะคะ แล้วเราเนี่ยก็รู้วิธีการลากสูตรนะคะ แต่ว่าไม่รู้วิธีการ fix สูตร เวลาที่เราลากไปใช้กับด้านขวาเนี่ย สูตรมันก็มานะ เป็นการคูณกัน แต่เซลล์ดันเคลื่อน ตัวที่เราไม่อยากให้เคลื่อนเนี่ยคือราคา มันก็ดันเคลื่อนไปตามช่องเวลาที่เราลากเซลล์ไป เพราะว่าลักษณะการลากสูตรบน Excel เนี่ยมันจะเคลื่อนตามช่องที่มันอยู่นะคะ ถ้าเราไม่อยากให้มันเคลื่อนเนี่ยเราสั่งให้มัน fix ได้นะคะ โดยที่เราใส่ S ดอลลาร์เข้าไป หลักการทำงานของ S ดอลลาร์เนี่ยคือถ้าเราใส่ที่ตัวไหนเนี่ยตัวนั้นจะโดน fix อย่างตัวเนี้ยเราไม่อยากให้ C มันกลายเป็น D เป็น E ตามช่องที่เราเลื่อนใช่ไหม เราก็ fix ที่ตัวนี้เลย ถ้าเราอยากให้ตัวนี้ไม่เคลื่อนนะคะ เนี่ย ถ้าเราวางไว้อย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราลากสูตรดูนะ มันยาวนะคะ บางคนเห็นตรงนี้เราอาจจะตกใจ ใช้ขยาย double click ตรงเนี้ยมันก็จะขยายตามความกว้างของช่องนะคะ เนี่ยเห็นไหมตัว C ก็โดน fix อยู่ไม่เคลื่อนนะคะ แล้วเราก็สามารถลากไปใช้ที่แถวอื่นๆได้นะเดี๋ยวมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เป็นการคิดราคาขายพาจะใส่สูตรลงไปก่อนนะคะ ราคาขายก็คือเอาต้นทุน แล้วก็บวกด้วยต้นทุนคูณเปอร์เซ็นต์กำไรที่เราอยากได้นะคะ นี่คือราคาขายที่เราจะตั้งนะ ขอเอาทศนิยมออก ราคาขายเนี่ยเป็น 5% ของต้นทุนนะคะ แล้วเราก็ลากสูตรไปใช้กับตัวอื่น แถวอื่นนะคะ เนี่ยก็มีติด error value นะคะ เป็นเพราะอะไร เพราะว่าตัวเปอร์เซ็นต์กำไรที่เราคูณเนี่ย มันไม่อยู่นิ่งนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถ fix ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้มันอยู่แถวเดิม คอลัมน์ไม่ได้เปลี่ยนไปที่คอลัมน์อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง fix ตรงนี้เอาไว้ให้เป็น 3 เราก็ใส่ที่หน้าเลข 3 ตรงนี้ 3 คืออะไร 3 ก็คือแถวอันนี้ M3 เรา fix ที่แถว 3 เอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลากลงมาเนี่ย ตรง 3 เนี่ย มันก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ สังเกตว่าถ้าเกิดเราไม่ใส่เหมือนเดิมนะ เลข 3 มันจะกลายเป็น 4 5 6 ไปเรื่อยๆนะคะ ตามแถวที่มันเลื่อนลงมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้อะไรมันเคลื่อน ในที่นี้เราไม่อยากให้แถวเคลื่อน เราก็ใส่ S ดอลลาร์ตรงนี้เอาไว้ ตัวนี้ก็จะไม่เคลื่อนแล้วไม่ว่าจะเลื่อนลงมาแค่ไหนนะคะ แล้วก็ปุ่มลัดที่ใส่ S ดอลลาร์นะคะ เราสามารถที่จะใช้ปุ่ม F4 ได้นะคะ แต่ปุ่ม F4 หลักการทำงานเนี่ย F4 หรือ F4 เนี่ย หลักการทำงานคือมันจะหมุนวนแบบนี้ ตัวปกติจะเป็นตัวนี้ใช่ไหม ถ้าเรากด F4 หนึ่งครั้ง มันก็จะกลายเป็นตัวนี้ก็คือ fix ทั้งหลักแล้วก็แถว กดอีกทีนึง ก็จะ fix แค่แถว กดอีกทีนึงก็จะเป็น fix หลักอย่างเดียว กดอีกทีก็จะมาสู่status เดิมนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครอยากได้เป็นปุ่มลัดกดง่ายๆ ก็ใช้เป็น F4 ได้เลย หรือจะใช้พิมพ์ก็มีค่าเท่ากันนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นการทำ drop down list นะคะ หลายคนอาจจะเรียกชื่อตรงนี้ไม่ถูกนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลเต็มๆของเรานะคะ บางทีมันก็ไม่สะดวกกับการที่จะไปใช้ประยุกต์กับการแบบใช้เลือกข้อมูลไง เราอยากเลือกแค่ตัวเดียว แต่อันนี้โผล่มาทุกๆแถวเลยนะคะ เราแค่แบบอยากเลือกตัวใดตัวหนึ่ง เราก็สามารถทำเป็น drop down list ไว้ drop down list เนี่ย ถ้ามันไม่ใช้มันจะโชว์แค่ตัวเดียวที่เราเลือก แต่ถ้าเกิดเราอยากเลือกใหม่ มันก็จะโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี้เราสามารถทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ตัวนี้วิธีการก็คือเลือกจุดที่เราต้องทำ drop down list นะคะ แล้วก็มาที่ data ตรงนี้ แล้วก็เลือก data validation นะคะ กดเลย แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น list นะคะ ตัวนี้ถ้าจะใส่เป็น list ที่เราพิมพ์เองก็ได้นะคะ ในกรณีที่เราไม่มีตารางข้อมูลตรงนี้อยู่แล้ว สมมุติเราจะพิมพ์ yes no ทุกอย่างคั่นด้วยลูกน้ำนะคะ กดโอเค อันนี้จะเป็นแบบง่ายๆ yes หรือ no ก็ทำได้ หรือ กดที่เดิมนะคะ ตรงนี้จะใส่เป็น range ก็ได้ เมื่อกี้พิมพ์เอง ถ้าใส่เป็น range ก็คือต้องมีข้อมูลตรงนี้อยู่แล้วนะ เอาเมาส์มาคุมตรงนี้ เนี่ย ก็คือเป็นจุดที่เราต้องการดึงข้อมูลมาทำ drop down list กดโอเค แล้วก็ลองเลือกดูเนี่ย ก็จะเห็นเป็น drop down list ไว้ให้เลือกแล้วนะคะ อันนี้ส่วนใหญ่มักจะติดตรงที่ว่าเฮ้ยมันเรียกว่าอะไรก็เลยหาวิธีใส่ไม่ถูกนะคะ จริงๆแล้วสร้างได้ง่ายมากๆเลยตัวนี้ เป็นยังไงบ้างคะทั้งหมด 10 เทคนิคที่ครูแพรวรวบรวมมาให้กันในคลิปนี้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนมือเก่าหรือว่ามือใหม่ก็ตามนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเพจ เพลินนิ่ง Excel ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดมาจาก YouTube อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ